ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 นะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูสูตรต้มเผ็ดกระดูกหมูแบบเกาหลีนะครับได้สูตรมาจากช่องพี่ซ้อสะใภ้เกาหลีนะครับผมปกติเพิ่นสิใส่เป็นไก่นะครับแต่มื้อนี้ผมสิใส่เป็นกระดูกหมูแทนนะครับผมนี่ใส่ปริมาณนี้นะครับผมส่วนวัตถุดิบอื่นๆก็เป็นโคชูจังนะครับ4ช้อนโต๊ะนะครับผมสูตรนี้ใส่ตามพี่ซ้อเลยนะครับผมแล้วก็พริกผงนะครับเป็นพริกผงละเอียดหรือพริกผงเกาหลีก็ได้นะครับของไทยเฮาก็ได้นะครับผมไปนะครับเป็นเหล้าจีนหรือโชจูนะครับผมผู้ใดบ่มีก็ใส่โชจูแทนก็ได้นะครับอันนี้เป็น ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับผมแล้วก็เป็นเกลือนะครับผม1ช้อนชานะครับผมกระเทียม4ช้อนโต๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมจากนั้นผมก็ใส่เป็นน้ำมันงา2ช้อนโต๊ะนะครับส่วนผักนี่ใส่เป็นแครอทนะครับผมแล้วก็หอมใหญ่1หัวเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมตามด้วยมันฝรั่งนะครับโอ้ยหัวใหญ่ๆนะครับใส่หัวเดียวแล้วก็กะหล่ำปีนะครับเครื่องหัวพ่อนะครับผมแล้วก็ต้นหอมนะครับผมสูตรนี้ผมได้มาแต่สะใภ้เกาหลี by Korea นะครับขั้นตอนแรกนะครับผมสิเริ่มหั่นมันฝรั่งออกเป็นตอนๆไว้นะครับผมตอนกับเป็นตอนซ้ำมันพ่อเฮากินนะครับผมหั่นไปโหลดนะครับเตรียมไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องหั่นผักก็สิประมาณนี้นะครับแล้วก็หั่นแครอทตามกันเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องแครอทกับปอกเปียกนะเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็หอมใหญ่ผ่าเคิงนะครับผมแล้วก็หั่นซีกออกคือผมจังสีเด้อพ่อแม่พี่น้องมันบ่ยากเลยนะครับเพื่อหยังเพื่อความหวานของน้ำซุปนั่นเองนะครับผมจากนั้นเด้อผมหั่นเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมเฮาก็ไปเอาต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนๆจังสีเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับหั่นเตรียมไว้แบบผมโลดล้างแล้วจังเอามาหั่นเด้อมันจังบ่เสียเวลาในการทำนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็สิซอยกะหล่ำปีนะครับเป็นฝอยๆนะครับผมซอยไว้โลดนะครับเครื่องหัวนะครับเพราะเป็นหยังผมใส่กะหล่ำปีประมาณเครื่องหัวเพราะว่าเวลาเฮาเอาไปเฮ็ดกับข้าวแล้วมันยุบลงมันสิแทบสิบ่เหลือเลยนะครับใส่ประมาณนี้กำลังดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเฮามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อว่าผมจะจังไดนะครับการเตรียมซอสราดต้มเผ็ดนะครับผมแบบเกาหลีนะครับแบบพี่ซ้อเลยนะครับสูตรนี้ผมแกะมาให้แล้วนะครับลองเฮ็ดกินแล้วโคตรแซ่บเลยนะครับใส่โคชูจังประมาณ4ช้อนโต๊ะเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำมันงาลงมานะครับ2ช้อนโต๊ะเอาลงไปโลดกระเทียมอีก4ช้อนโต๊ะนะครับป่นไปเลยกระเทียมสับนะครับแล้วก็เกลือนะครับ1ช้อนชาแล้วก็ เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับผมแล้วก็เหล้าขาวหรือว่าโชจูหรือว่าเหล้าจีนก็ได้นะครับแล้วก็พริกป่นละเอียดนะครับแบบไทยหรือเกาหลีนะครับผมจากนั้นผมก็สิคนทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผม คนไปโลดนะครับพ่อแม่พี่น้องคนให้มันนั่นเครื่องเข้ากันดีนะครับผมพอเราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะครับก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพักทิ้งไว้เลยนะครับผมก็สิไปข้างหม้อต่อไปนะครับใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะครับเอาผักที่เราหั่นไว้นะครับผมลงมาใส่หม้อกระดูกหมูก็ลงใส่ไปเด้อแล้วก็เปิดไฟต้มนะครับผม ต้มไปจั่งซี้ล่ะมันสิหวานมันจะได้ความหวานจากหอมใหญ่แครอทแล้วก็มันนะครับพ่อแม่พี่น้องปิดฝานั่นแล้วเอ้ยนั่นล่ะปิดฝาได้สักพักน้ำเดือดนะครับเฮาก็ซ้อนฟองออกซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมซ้อนออกให้มันเมิดๆนะครับผมโอ้ยหอมบอกเลยนะครับเมนูนี้นะครับผมลองเฮ็ดกินแล้วสุดยอดอีหลีผมบอกเลยนะครับนี่ กระดูกหมูเฮาสุกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเอาซอสเผ็ดที่เฮาปรุงเตรียมไว้นะครับมาเทลงหม้อโลดอุ้ยกลิ่นหอมตีดังหุยๆขึ้นมาทันทีเลย <laughs> โอ้ยหอมหอมหอมมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเอาน้ำอยู่ในหม้อล้างถ้วยออกเด้อนะครับเสียดายของนะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันละคนไว้แล้วก็ปิดฝาให้หม้อเดือดอีกจักเทื่อนึงอุ้ยหม้อเดือดแล้วหอมใส่ผักกะหล่ำลงไปกะหล่ำปีซอยของเฮาใส่ลงไปมันพูนๆจังซี่นะครับแล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับผมเอากระบวยกดลงแน่ๆๆๆๆลงเด้อให้มันสะเดิดน้ำร้อนลงนะครับพ่อแม่พี่น้องผักมันจังเปื่อยเร็วจังสุกเร็วแล้วก็มันก็สิเดือดบกๆๆๆๆนะครับผมเดือดบกๆโอ้ยหอมผมบอกเลยปิดฝาเด้อ พุ่นน่ะ พอผักเดือดบกๆเสร็จแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเฮาก็เฮ็ดจั่งใดตักเสิร์ฟตัว เสร็จแล้วเลยแหละเมนูง่ายๆนะครับสูตรต้มเผ็ดกระดูกอ่อนสูตรเกาหลีนะครับผมหากมักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อสวัสดีครับ